เมื่อวานอาจจะคิดว่าผมน่าจะเลิกเล่นเกมนี้ไปแล้วใช่ไหมฮะ ยังยังมีหลายอย่างให้เราศึกษาในเกมนี้นะฮะ วันนี้มาเริ่มต้นใหม่กับ Oxygen Not Included นะครับ ผมนั่งเล่นอยู่สักพักหนึ่งแล้ว สามสิบสอง วันผ่านไปนะฮะ เริ่มจัดของแบบเออให้เป็นระเบียบจัดการเรื่องออกซิเจน ความร้อนอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เน้นรับคนไม่เยอะนะครับ มีอยู่แค่ เจ็ด คนผ่านไป สามสิบสอง วันแล้ว ก็ครึ่งครึ่งจากที่เคยมีอยู่นะฮะ มีคนใหม่มา แต่ผมจะเน้นไปพวกวัตถุดิบหรือว่าอาหารมากกว่าสนิมเหรอ เอาสนิมมาแล้วกันนะ ห้องนี้ปกติแล้วเวลาห้องน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะมีอันนี้นะฮะ ขึ้นมาตลอดเวลาเขาล้างมือเขาจะทิ้งน้ำเสียไว้ตรงนี้ เราสั่งเก็บกวาดได้นะครับ แล้วก็ผมก็ทำการปล่อยทิ้งตรงนี้ที่เป็นน้ำเสีย มันจะได้ไม่เกิดการเน่าเหม็นอยู่ในห้องนั้น แล้วก็ห้องนี้เนี่ยที่มีห้องน้ำมันจะเป็นห้องที่ค่อนข้างมีความเอ่อเรียกว่ามีความแบบเหม็นเน่าของอากาศเยอะ ก็เลยใช้เครื่องเครื่องดูดก๊าซนะฮะ ดูดก๊าซของเสียออกมาจากห้องนี้ ห้องนี้ก็จะดูสะอาดขึ้น เอามาปล่อยที่นี่นะครับ ผมปิดตายไปเลย จริงๆมันปิดตายแล้วความดันมันก็เยอะ ความดันมันสูง แต่ว่าผมยังหาวิธีใช้งานที่ถูกต้องไม่เจอนะครับ เพราะว่าถ้าผมไม่ปิดมันก็จะรั่วไหลออกมาตรงนี้ มันก็กระจัดกระจายไปที่อื่น แต่ถ้าเกิดปิด มันก็เป็นความดันซะอีก แสดงว่าผมต้องใช้เครื่องจัดการเรื่องความดันเข้ามาช่วยอีกหรือเปล่า อันนี้ต้องศึกษาดูอีกทีหนึ่ง แต่พอมีแล้วเนี่ยสะอาดหมดเลยนะฮะ สะอาดหมดเลยเกลี้ยงเลย แต่ดาวดวงนี้เนี่ยผมโชคร้ายอย่างหนึ่งก็คือ มันรายล้อมไปด้วยสลามนะครับ ทุกด้านเลย ล้อมหมดเลย ผมเจาะขึ้นไปข้างบนนี้น่าจะป่วยก่อนน่ะ ห้องรับทรัพยากรจากดาวอื่นนี่ อันนี้คือข้อดี ผมต่อบันไดตรงมาตรงนี้ ถ้าผมใช้ตัว นี่ ถ้าผมสร้าง telescope เพื่อสำรวจดาวดวงอื่น ผมก็จะสามารถกระจายคนไปอยู่ดาวต่างๆ เพื่อส่งวัตถุดิบที่ผมต้องการมายังดาวดวงนี้ได้ ง่ายขึ้น เพราะห้องรับอยู่แค่ตรงนี้เอง ห้อง teleport อยู่ตรงนี้นะฮะ ออกซิเจน ห้องที่ไม่ค่อยจำเป็นก็จะไม่ค่อยมี แต่ว่าห้องที่ใช้งานปกติก็คือจะโอเคเรียบร้อยทุกอย่าง ค่อนข้างดีนะครับ อุณหภูมิ ความร้อนก็จะกระจายอยู่ในห้องที่ผมล็อกขังเอาไว้ ยังวิจัยไอตัวกระเบื้องกันความร้อนยังไม่ได้นะฮะ เกิดอาการอะไรอาหารเป็นพิษฮะ เครื่องผลิตยายังไม่เสร็จเลยเนี่ย พอคนน้อยแล้วทำงานไม่ทัน แต่ข้อดีก็คือปัญหาจะขจัดได้ง่ายกว่า ใครเป็นอะไรปุ๊บก็จัดการได้ง่าย ส่วนไฮไลท์สำคัญที่ผมเจอในดาวดวงนี้ก็คือเครื่องนี้ครับ มันคือเครื่องอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีให้ดูด้วย ดูตรงไหนเนี่ยว่าทำอะไร ด่านตรวจดูป อุปกรณ์สั่นประสาท อะไรคืออุปกรณ์สั่นประสาท สังเกตดูคนก็คนเดิมๆนะครับ เลล่าโจชัวอย่างนี้ เอ้ย อันนี้ยังไม่จำเป็น ระดับงานเบอร์ห้าอยู่ ทำไมมาทำตรงนี้ก่อนล่ะ ตรงอื่นเบอร์เก้านะ ไปทำที่อื่นก่อน แล้วก็พระเอกของเรานะฮะขาดไม่ได้คนแรกเลยนะครับมาอีกแล้ว ฮัสสันนะฮะ ดูชุดนี่ชุดเป็นไง ชุดไม่เหมือนเพื่อน ระดับงานเบอร์เก้าครับตรงนี้ของานด่วนครับตรงนี้ ผมอยากรู้เจ้าเครื่องนี้ใช้งานยังไง มันทำงานยังไง คือตอนแรกว่าจะเข้ามาดูเรื่องโซลาร์เซลล์นะฮะแต่ว่าน่าจะต้องทิ้งไปก่อนเลยเพราะว่า ข้างบนเจาะไม่ถึงแน่นอนครับกว่าจะเจาะไปได้ ห้องนอนก็แยกมาเลยนะฮะมีแค่เจ็ดคนเตียงมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคนพอดี จะให้ใครมาทดลองดีอะ ฮัสสันไหม พระเอกของเรา แต่มันต้องใช้แล้วก็ตรงนี้อีกเนี่ย เซ็นเซอร์น้ำหนักคืออะไรอ่ะ ส่งสัญญาณไปยังเครื่องนี้เครื่องนี้ แล้วก็มาเครื่องนี้ มันทำงานยังไง <laughs> อยากรู้วันนี้ต้องรู้ให้ได้ วันนี้ต้องรู้ให้ได้ เดี๋ยวให้เขาเคลียร์งานอย่างอื่นให้หมดก่อน เร่ง speed ไปเลยแล้วกันนะฮะไม่น่าจะมีปัญหา มีหรือเปล่าถ่านหินดูสิ ถ่านหิน ถ่านหินมีอยู่ทำไมไม่ใส่ล่ะ จะได้ไม่ต้องไปปั่น ใส่ถ่านหินก่อนเลย จะได้ไม่ต้องไปปั่นครับเสียเวลาการปั่น ใช้ถ่านหินไปให้หมดก่อน ทางด้านนี้เป็นห้อง teleport นะครับ teleport ไปแล้วก็ส่งตัวกลับมา ผมว่าส่งตัวกลับมาอาจจะไม่ต้องใช้มั้งส่งไปแล้วส่งไปเลยไปอยู่นู้นเลย จะได้ไม่เปลืองทรัพยากรมาแล้วฮะไฟติดแล้ว ดู การเดินไฟหน่อยมันเดินมาตรงนี้ เดินมาตรงนี้ผมใช้ไฟจากอันนี้ได้ใช่ไหม ลากสายไฟไปเลย โอเค เครื่องเดียวน่าจะพอนะ มีทั้งเครื่องปั่นแล้วก็ถ่านหินนะครับ ผมต้องเดินอ้อมจากตรงนี้มานี่ไหมเนี่ยหรือว่าเดินเข้าตรงนี้ได้ ทำเป็นพื้นปกติไปดีกว่า ไม่กล้าจะขุดไปเลยนะฮะฝั่งพวกนี้ ขุดไปแล้วป่วยแน่นอนแต่มันมีหลายๆอย่างที่เราต้องศึกษาเกี่ยวกับไอ้พวกนี้ นี่ทำชุดอ้อทิมเบิลแสดงว่าต้นอ้อมักจะอยู่ในน้ำที่ออกมาจากปล่องอันนี้นะฮะปล่องไอ้น้ำอุ่น ส่วนใหญ่จะอยู่ในนั้นหมดเลยใช่ไหมอันนี้ไม่มี อ๋อต้องเป็นพื้นแบบนี้ด้วยพื้นเป็นสลามด้วย เอ๊ะมาอีกแล้ว อาหาร ไข่แฮชสามอันมีฟมาอีกแล้ว มีม่าบานี่ ทำลายข้าวของอ้วกทำลายข้าวของ มีฟนี่เข็ดแล้วฮะ ทองแดงมาเก็บตรงนี้ได้ครับทองแดงขุดตรงนี้ได้ยังไม่ถึงข้างล่างยังไม่ถึงสลาม ไม่ต้องห่วง ผมต้องใช้เครื่องนี้ในการส่องดูดาวดวงอื่น มันต้องตั้งข้างบนไหม ตั้งบนสุดหรือว่าตั้งตรงไหนก็ได้ ลองตั้งตรงนี้ดูได้ไหม ออกซิเจนมีไหม ออกซิเจนยังพอมี ถือว่าเป็นการทดลองนะฮะ ถ้าใช้ไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค ห้องนี้เปิดแล้วครับ ไฟยังไม่เดินใช่ไหม รอไฟก่อน รอไฟมาก่อน ตรงนี้เบอร์เก้าไปเลยจะได้ทำงานกันง่ายหน่อย ออกซิเจน โอเค สร้างแล้วออกซิเจน โอ้โห อากาศ คลอรีนฮะ อยู่ในนี้นานไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นต้องจัดการ ต้องใช้ปั๊มก๊าซเข้ามาช่วย อ่า ผมวางตรงนี้ แล้วก็รูระบายก๊าซ อืม เบอร์เก้าเช่นเดียวกัน อ๋อ จริงด้วย ก็ถึงว่าล่ะ ตามหลักการคือต้องไปอยู่ข้างบนสุดฮะ ใช่ไหม ต้องไปอยู่ข้างบนสุดถึงจะมองเห็นดาวดวงอื่น โอ้โห ผมจะให้ใครขุดไปข้างบนน่ะ เขาจะขุดกันไหวไหมเนี่ย คือมันต้องผ่านสลามแน่นอนฮะ ตรงเนี้ย อย่างน้อยๆก็ต้องโดนอ่ะ อืม มาแล้ว มาแล้ว สาลาย โอเค คนไว้ที่หลังเลยฮะ หลังสุดเลยคน รีบเก็บเลยสาลาย เดี๋ยวเน่า วิจัยก็ยังไม่เสร็จเลยฮะ เครื่องนี้ต้องรื้อนะครับ เดี๋ยวต้องเจาะไปข้างบน เจาะไปข้างบน เดี๋ยวผมทำห้องแปลงผักอีกสักห้องหนึ่งตรงนี้ ออกซิเจนน่าจะมาถึง ได้อีกห้องหนึ่ง แปลงผัก แล้วก็ทะลุไปข้างบน เจาะไปเลย ตรงขึ้นไปเลยฮะ ตรงยาวไปเลย โอ้โห อ๋อ เข้าไม่ได้จริงๆ เข้าไม่ได้ <laughs> ต้องสองอันอย่างนี้ใช่ไหม ขุดอีกอะ โอ้ย วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย มันต้องสองช่อง ด่วนครับ ของงานด่วน สี่สิบ วันแล้วฮะ แป๊บเดียวเท่านั้น รอบที่แล้วผมจบที่ หกสิบ กว่าวันใช่ไหม แต่วันที่ สามสิบ สี่สิบ นี่ก็เริ่มเละแล้วอะ อ่า แต่ว่าออกซิเจนมาแล้วอะ ออกซิเจนเริ่มมาแล้ว แสดงว่าผมต้องมีอันนี้เครื่องหนึ่ง ไอ้เครื่องที่เป็นใช้ทรายดูดอะ เพื่อทำความสะอาดมัน ต้องวิจัยเพิ่ม คือคลอรีนไปหมดแล้วครับ มันเป็นตัวเครื่องดูดคลอรีน แต่ว่าอากาศที่เป็นอาหารเป็นพิษต้องใช้ไอ้เครื่องนี้จริงๆ อะไรเนี่ย achievement achievement ขึ้น มาแล้ว เครื่องขจัดกลิ่น ผมว่าติดสักสี่เครื่องเลยดีไหม อากาศมันเน่ามากตรงนี้ เฮ้ย ฮัสสัน กลับไม่ได้เหรอ เดี๋ยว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 ฮัสสัน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ฮัสสันใจเย็น ฮัสสันติดอะไรครับ ฮัสสันใช้เครื่องนี้ได้ยัง อ๋อ กดออก ยังใช้งานไม่ได้ ได้นี่ เออ นี่กระโดดได้ ขึ้นไปนอนก่อน ขึ้นไปนอนก่อน โอเค เร่งหน่อย เร่งมือหน่อยครับ เร่งมือหน่อย ฮัสสัน เดี๋ยวยกเลิกก่อน ฮัสสัน โอ้ เดี๋ยวรอเขาเกิดใหม่แล้วกันนะฮัสสัน เพราะว่าเกมนี้มันเกิดใหม่ได้อยู่แล้วนะฮะ สี่สิบสองวันผ่านไป ผมไปกดสั่งฮัสสันไว้ แล้วฮัสสันยืนขาดอากาศ ออกซิเจนจริงๆมันมีอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ค่อยมีแล้ว แต่แต่ตอนนี้มันมี แล้วผมไปกดให้เขาเคลื่อนย้ายตัวเองไปที่อื่นมันไม่ยอมไป ผมก็ลืมว่าต้องกดตรงนี้ออกก่อน อ่ะ โอเค ทีนี้ก็ เบอร์เก้าครับ ในการเติมสาหร่ายและออกซิเจนตรงนี้ เข้าไม่ได้ ทำไมอ่ะ ด่านตรวจดูป หรือว่าต้องกดตรงนี้ก่อน อ้าว อ๋อ ต้องกดเปิด โอ้โห นึกว่าต้องให้คนมาเหยียบ ทำอะไร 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 เกิดอะไรขึ้น เออ เออ เครื่อง เครื่อง วัด การกระตุ้นเสร็จสิ้น เสร็จสิ้น กระตุ้นประสาทเสร็จสิ้น สมองของเทอร์เนอร์ยังคงสั่นอยู่เลย ไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อน เทอร์เนอร์ได้รับลักษณะติดตัวเพิ่มเติมคือฟื้นพลังชีวิต ฟื้นพลังชีวิตให้ตัวเอง ยี่สิบ บวกต่อวัน แล้วคืนชีพเพื่อนได้ไหม คืนชีพเพื่อนได้ไหม <laughs> อ๋อ ต้อง recharge ด้วย อ๋อ อ๋อ สมองยังไม่เต็ม ต้องชาร์จใหม่ให้สมองเต็มก่อน ชาร์จนานไหม โอเคฮะ ได้เรียนรู้ไปอีกหนึ่งเครื่องนะฮะ เครื่องกระตุ้นสมองของดูปนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาดูเครื่องนี้นะครับ telescope มาดูว่ามันใช้งานยังไง แล้วจะเจอดาวดวงใหม่ แค่ไหน เยอะแค่ไหนนะครับ จะส่งคนไปได้หรือเปล่า คิดว่าอาณาจักรนี้น่าจะรันอย่างนี้อยู่ได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ สี่สิบสี่ วันแล้ว น่าจะ หกสิบ วันก็น่าจะเริ่มแบบ เริ่มจะมีอาการแน่นอน เพราะว่าทรัพยากรมันมีไม่เยอะนะฮะ มันล้อมไปด้วยสลามซะเต็มเต็มไปหมดเลยอะถ้ายังไม่ส่งคนจากที่นี่ไปดาวอื่น น่าจะมีปัญหา โอเค เอาไว้มาต่อคลิปหน้าฮะ